สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้วันเสาร์นะฮะคุณลูกค้าหลายๆท่านไม่มีเวลามาที่ห้าง Taweekit Supercenter เราก็เลยจัด Live สดนะฮะรอบต่างๆให้คุณลูกค้าได้เห็นสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับคุณลูกค้านะฮะ วันนี้วันนี้จะเจอกับรองเท้าแตะ รองเท้าแตะนะครับรองเท้าแตะสวยๆเยอะแยะมากมายบางที ถ่ายภาพนิ่ง ให้คุณลูกค้าเห็นแล้วบางทีไม่สะใจคุณลูกค้าไม่สะใจต่อไปเราจะมีภาพนิ่งด้วยนะคุณลูกค้านะแล้วก็จะมี Live สดด้วยนะครับถึงจะใช้เวลา Live สดไม่นานก็อยากให้คุณลูกค้าได้สัมผัสถึงบรรยากาศของนี่นี่บรรยากาศของสินค้าที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับกับรองเท้าแตะรองเท้าแตะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านะฮะรองเท้าแตะ คือใน shelf ปกติเราก็จัดอยู่นะครับจัดอยู่นะฮะแล้วก็จะมี shelf ที่เป็นจัดรายการอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกระบะอยู่ตรงนี้อยู่ที่แผนกรองเท้านะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะเราอยู่ที่แผนกรองเท้านะครับสอบถามกันได้เลย inbox ของ Facebook ของทวีกิจได้เอ๊ะทำไมแสงไม่ค่อยชัดเลย แสงไม่ค่อยชัดเลยแปลกๆเดี๋ยวผมขออนุญาตยกยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับยกขึ้นนิดหนึ่งเนาะอืมขออนุญาตคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดูพาชม วันนี้อยู่ด้วยกันยาวนาน ช่วงเข้าพรรษาเราก็จะจะเจอคุณลูกค้าบ่อยขึ้นนะคุณลูกค้านะ จะพยายามทำตัวให้ว่าง คือเรียกว่าปล่อยใจให้สบายๆเราคือไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ถึงเวลาพาลูกค้ามาชมอะไรก็บอกคุณลูกค้าได้เลยเต็มที่เลยนะครับนี่อ่ะรองเท้าแตะที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับช่วงนี้ ราคาเริ่มต้นแค่ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทคือคืออ่าฝั่งนี้นะคุณลูกค้านะฝั่งนี้นะผมให้ดูนะ นี่ยี่สิบเก้าบาทกล่องนี้จะมียี่สิบเก้าบาท นี่ทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งหมด เนี่ยเนี่ยรุ่นนี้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 ยี่สิบเก้าบาท สมัยก่อนเราใช้คำว่าดาวเทียม ดาวเทียมรองเท้าชั้นดีใช้นานเป็นปีนะคุณ จริงๆการโฆษณามีผลนะผมจำได้ถึงรองเท้าแตะรองเท้าดาวเทียมสมัยก่อนสมัยที่ผมยังเป็นเด็กอยู่เมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วนะ สถานีวิทยุก็โฆษณาประมาณนั้นนะก็รองเท้าแตะเออก็ก็ดีนะคุณลูกค้าเราได้ย้อนระลึกความหลังดีอ่ะรองเท้าแตะที่ห้างทวีกิจวันนี้เอาออเดอร์มาก่อนเฉพาะช่วงที่ใกล้ๆตรงนี้นะครับส่วนที่เป็นรองเท้าแตะโมโดโบ แอดด้าเอ่อ อะไรอีกอะ มีหลายหลายยี่ห้อเดี๋ยวผมจำได้แค่สองยี่ห้อเองโมโนโมแอดด้าเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อน้องเดินผ่านจะได้ถามเพราะลูกค้าก็เยอะฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพาดูวันหลังเดี๋ยวพาดูวันนี้พาดูรองเท้าแตะแบบนี้ก่อนราคาถูกสวมใส่สบายด้วยนะครับแล้วก็จะเอาภาพนึงให้คุณลูกค้าเห็นด้วยนะครับเราจะ เต็มที่กับคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าอยากดูอะไรบอกได้เลยใน Live สดของทวีกิจก็ได้ใน Facebook ของทวีกิจก็ได้ inbox มาหรือไม่ก็ add ไลน์กันมานะครับอ่ะแบบนี้นะครับมีหลายไซส์ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาแล้วก็มีมีอยู่สามสีคุณลูกค้ามีอ่า เรียกว่าสีน้ำเงินแล้วกันนะสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีเขียว สีเขียวแล้วก็สีแดงนะฮะคุณลูกค้าอันนี้มาตรฐานของอยู่ตรงนี้นะอ่านี่สีแดงสีแดงไซส์ที่ผมถืออยู่นี่คือเบอร์เก้าอันนี้เบอร์เก้าแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหานะครับก่อนที่จะ Live สดเมื่อกี้ก็คุณลูกค้าก็มาดูเยอะ ได้ไปคนละคู่สองคู่นะครับอ่ะอันนี้คือยี่สิบเก้าบาทคุณลูกค้ายี่สิบเก้าบาทผมเริ่มต้นจากราคาถูกก่อนนะครับยี่สิบเก้าบาทเรามีสามสีคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับเดี๋ยวตอนจบจะพาชม Live สดแบบอ่ะไม่ใช่ชม Live สดเรียกอะไรวิดีโอวิดีโอแพรให้คุณลูกค้าได้เห็นแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เราโชว์เป็นตัวเป็นตัวก่อนนะ สีแดง สีเขียวรองเท้าแตะใส่บ้านๆคุณลูกค้าไม่ต้องไปแบบยี่ห้อหรูยี่ห้อแบรนด์ดังอะไรมากมายนะฮะใส่บ้านๆสบายๆแบบนี้นะยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าใส่ในห้องน้ำได้ไหมก็ได้คุณลูกค้าได้ได้ในห้องน้ำก็ได้ใส่เล่นไปนู่นไปนี่ก็ได้สบายๆช่วงนี้อ่าไม่ใช่ช่วงนี้นะ ตอนนี้เราไม่ได้ถืออะไรมากมายละคุณจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ <laughs> สบายๆอ่ะรองเท้าแตะฝั่งนี้นะฮะยี่สิบเก้าบาทนะฮะฝั่งนี้ยี่สิบเก้าบาทคุณลูกค้ายี่สิบเก้าบาทนะครับฝั่งนี้สามสิบเก้าบาทนะครับคุณลูกค้า นะแบบนี้เมื่อกี้แบบแบบหนีบ เมื่อกี้แบบขาหนีบเอ่อหนีบอย่างนี้นะฮะอันนี้แบบสวมแบบสวมเนี่ยสามสิบเก้าบาทแบบสวมสามสิบเก้าบาทมีหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับนะแบบสวมฝั่งนี้สามสิบเก้าบาทคุณลูกค้าเลือกซื้อได้เลยมีสีแบบนี้ด้วยแล้วก็สีออกม่วงๆด้วยนะครับนี่สีอย่างนี้ออกม่วงๆนะครับแล้วก็สีออกดำนิดนึงคุณลูกค้าชอบแบบนี้ก็โอเคนะครับหรือคุณลูกค้าจะเอาสีออกเอ่อฟ้านิดนึงก็ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะนี่ใช้ได้เลยนะครับหรือจะชอบแบบสีเขียว ก็มีนะอันนี้แบบสวมใส่นะคุณลูกค้าสีเขียว แบบสวมใส่นี่สามสิบเก้าบาทคุณลูกค้าสามสิบเก้าบาทนะฮะถ้ามีตัวหนังสือราคาวิ่งได้ก็จะโอเคเลย <laughs> คือเวลาเราโชว์สินค้าตัวไหนขึ้นมาปุ๊บก็วิ่งตามนั้นปรื๊ดราคาตามนี้ประมาณนี้นะฮะอ่ะอันนี้แบบสวมแล้วก็แบบหนีบอีกอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นสามสิบเก้าบาทคุณลูกค้านะครับแบบหนีบอีกรุ่นหนึ่งนะครับแบบหนีบรุ่นนี้นะสามสิบเก้าบาทนะฮะสามสิบเก้าบาทรุ่นนี้ก็สวยนะคุณลูกค้านะอันนี้ยี่ห้อ Craft Craft Sunshine Craft แบบนี้นะสามสิบเก้าบาทก็มีแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับแบบนี้ด้วยนะอย่างนี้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 นะครับนี่อย่างนี้นะสามสิบเก้าบาทคุณลูกค้าสามสิบเก้าบาทแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหาสวมใส่เล่นสวมใส่สบายนะครับกับรองเท้าแตะที่ห้าง Taweekit Supercenter เราลดราคาพิเศษเหลือยี่สิบเก้าเหลือสามสิบเก้าบาทนะครับทั้งหนีบและไม่หนีบนะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับอันนี้คือแผนกรองเท้าที่เขาจัดเอาไว้ให้อย่างดีเลยให้คุณลูกค้าสะดวกต่อการเลือกซื้อเลือกหานะครับอันนี้แบบหนีบอีกแบบหนึ่งก็ครับราคา up ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเป็นราคาที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับราคา up ขึ้นมาห้าสิบเก้าบาทนะครับแบบหนีบอย่างนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างกันตรงไหนน่าจะทนกว่านะอ๋อกิโต้ กิโต้คุณลูกค้าอันนี้กิโต้กิโต้อ่าแบบหนีบของกิโต้นะคุณลูกค้านะแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้เลยอ่าแบบหนีบของกิโต้แบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะนี่อย่างนี้แบบที่หนึ่งอ่ามีแบบที่สองด้วยอันนี้คือแบบหนีบนะคุณลูกค้า อย่างนี้อันนี้อันนี้จับพื้นนี่ดีมากอันนี้ของยี่ห้อกิโต้นะคุณลูกค้านะกิโต้กิโต้นะฮะกิโต้นี่โลโก้ตรงนี้เลยกิโต้แบบนี้ของกิโต้เราขายห้าสิบเก้าบาทนะครับขายห้าสิบเก้าบาทแล้วก็ up up to date up to date ก็ห้าสิบเก้าบาทลักษณะคล้ายๆของกิโต้เหมือนกันแต่สีจะจะจะสดกว่าแล้วก็สีจะอ่าน่าน่าใช้กว่านะ แต่ส่วนใหญ่เขานิยมกิโต้นะ ไม่ <laughs> เป็นไรคุณลูกค้าลองเลือกซื้อเลือกหาไปดูนะครับแล้วก็นะถ้าเป็นอ่า up to date ก็สีเขาจะประมาณนี้คุณลูกค้าก็ก็สวยนะสวยจริงๆนะใส่ในห้องน้ำใส่เล่นใส่ไปนู่นไปนี่ได้เลยนะครับแบบนี้นะอย่างนี้นะนะครับนะก็มีสีแดงด้วย อ่า up to date มีสีแดงด้วย มีสีแดงด้วย ห้าสิบเก้าบาทพื้นโอเคไม่ต้องห่วงนะฮะนี่จับจับพื้นได้ดีจับพื้นได้ดีนะครับมีถ้าเป็น up to date จะมีสีฟ้าสีแดงแบบนี้แล้วก็สีม่วงสีม่วงอย่างนี้นะ up to date สีม่วงอย่างนี้แล้วก็สีฟ้าสีม่วงสีแดง ฟ้าม่วงแดงอันนี้ฟ้านี่ฟ้านะคุณลูกค้านี่ฟ้านะฟ้าม่วงแดงมีอยู่สามสี up to date มีอยู่สามสีนะครับกิโต้มีอยู่สองสีคุณลูกค้ามีสีแดงที่เป็นรองเท้ารองเท้าหนีบนะรองเท้าแตะแบบหนีบนะคุณลูกค้านะมีสีแดงกับสีออกน้ำตาลนิดหนึ่งออกน้ำตาลอย่างงี้มีสองสีของกิโต้นะครับมีสองสีนะอันนี้ห้าสิบเก้าบาทนะห้าสิบเก้าบาทเป็นแบบ แบบหนีบถ้าห้าสิบเก้าบาทแบบแบบสวมของคุณน้องคุณหนูก็มีนะคุณลูกค้านี่อันนี้คือห้าสิบเก้าบาทแบบสวมนะครับแบบสวมจะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้คุณน้องคุณหนูชอบ ประมาณนี้เอ่อความหนาปึ๊บอย่างนี้ โอซิเดอร์ โอซิเดอร์ จากแกมไมโอซิเดอร์จากแกมไมนี่แบบนี้นะครับแบบนี้แบบที่หนึ่งแล้วก็มีแบบนี้ด้วยอันนี้ห้าสิบเก้าบาทนะครับคุณน้องคุณหนูคือคุณลูกค้าท่านใดที่จะซื้อไปฝากคุณน้องคุณหนูได้เลยนะครับอันนี้แบบนี้นะครับแบบนี้นะอันนี้ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทนะครับนะห้าสิบเก้าบาทมีหลายแบบมีหลายแบบแบบดำแดงดำขาวดำเหลืองอะไรก็มีเยอะแยะมากมายนะครับคุณลูกค้าก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยห้าสิบเก้าบาทอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะครับห้าสิบเก้าบาทแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหกสิบเก้าบาทแบทแมน รองเท้าสวมที่เป็นลิขสิทธิ์คุณลูกค้าที่เป็นลิขสิทธิ์นะอ่ะแบบนี้ก่อนอันนี้คือหกสิบเก้าบาทอันนี้ของซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนหกสิบเก้าบาทนะเห็นหน้าผมด้วยดีกว่าเนาะอืม <laughs> อ่าซูเปอร์แมนหกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าบาทแบบนี้นะคุณลูกค้านะ สวยสวยสวยเนี่ยเนี่ยพื้นโอเคพื้นโอเคเลยงานเขาอืก็โอเคนะคุณลูกค้าปรับระดับได้เนี่ย แกะออกปรับได้เหมาะกับ เท้าของคุณน้องคุณหนูได้เลยนะครับมีซูเปอร์แมนนะฮะซูเปอร์แมนแล้วก็ซูเปอร์แมน and โรบินอย่างนี้ก็มีอันนี้อีกข้างหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้นะ แล้วก็มีแบทแมน เมื่อกี้ซูเปอร์แมนนี่แบทแมนมีแบทแมนด้วยมีซูเปอร์แมนแบทแมนก็มีไซส์ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาอันนี้ไซส์สามสิบสี่ สามสิบสี่ก็ประมาณเบอร์เท่าไหร่ล่ะสามสิบสี่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์หกเบอร์เจ็ด นี่นะฮะอันนี้แบทแมนซูเปอร์แมนแล้วก็มีอะไรที่เป็นแมนแมนอีกมีไหม <laughs> อ๋อแบทแมนอย่างนี้ก็มีนะ อย่างนี้ก็มีน้องคุณดูอันนี้เบาเมื่อกี้เมื่อกี้หนักหนักหนักเมื่อกี้แบทแมนแบบหนักอันนี้เบา เบานะฮะหกสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะครับหกสิบเก้าบาทนะคุณลูกค้านะหกสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มีแบบนี้ด้วยอ่าซูเปอร์แมนแบบนี้นะหกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าบาทอันนี้รองเท้าแตะแบบสวมนะคุณลูกค้าแบบสวมนะ แล้วก็แบทแมนแบบนี้อันนี้ก็เบา เบาเบาแบบ เบามากคุณน้องคุณหนูสามารถซื้อไปสวมใส่ได้เลยนะครับอันนี้เบาจริงๆนะคุณลูกค้าแล้วก็มีหลายไซส์หลายสีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาอันนี้แบบเบานะหกสิบเก้าบาทแบบเบาหกสิบเก้าบาทนะครับ ไม่มีไม่ไม่มีรอยต่อจะเป็นตัวพลาสติกที่ที่ทำเป็นแบบออกมาแล้วก็ไม่มีรอยต่อคุณลูกค้าเพียงแต่ว่าใส่ตัวโลโก้ซูเปอร์แมนให้คุณลูกค้าได้เห็นแค่นั้นเองนะครับนะก็โอเคสีเหลืองก็มีคุณลูกค้า แบบนี้นะสีเหลืองก็มีนะครับแบทแมนแบทแมนแบทแมน and โรบินนะฮะให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาในราคาหกสิบเก้าบาทอ่ะสีเขียวบ้าง สีเขียวก็มีคือมีทั้งหมดหลายสีให้คุณลูกค้านะฮะสีเขียวไม่พอเอา สีสีเหลืองสีฟ้าสีฟ้าก็มีอันนี้สีเหลืองโชว์ไปแล้วอ่าแบบนี้นะครับแบบนี้นะ แล้วก็มีสีฟ้าโอ้โหหายากเหลือเกินเอาสีฟ้าก็ได้สีฟ้าแบบนี้ ก็มีหกสิบเก้าบาทนะครับคุณลูกค้าหกสิบเก้าบาทนะหกสิบเก้าบาท แบบนี้นะหกสิบเก้าบาทแล้วก็แบบนี้ด้วยนะครับแบบนี้ด้วย อันนี้อะไรอ๋อ อ่าของ ดี ซี ของ ดี ซี ซูเปอร์แมนตอนเด็ก ซูเปอร์แมนเด็กซูเปอร์แมนเด็กอันนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินแบบนี้นะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยสีดำไหมสีดำก็มีเห็นไหมมีทุกสีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับสำหรับรองเท้าแตะแบบสวมของห้าง Taweekit Supercenter เราจัดรายการลดราคาพิเศษเหลือหกสิบเก้าบาทนะครับคุณลูกค้าเหลือหกสิบเก้าบาทนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะนะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูเต็มๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับด้านนี้นะฮะด้านนี้เดี๋ยวนะ ด้านนี้จะเป็นเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งของรายการจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแบบแบบไปเป็นกีโต้เป็นอ่า อ่าเป็นกีโต้เป็นแอโรซอฟอ่าผมจำได้ละกีโต้แอโรซอฟอ่าแอดด้าแล้วก็โมโนโบนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับคุณลูกค้าเยอะแยะมากมายก่อนถึงซูเปอร์นะครับอ่ะเราเอารองเท้าแตะของเราให้จบก่อนนะหกสิบเก้าบาทประมาณนี้นี่นี่วันนี้รองเท้าแตะอย่างเดียวนะครับคุณลูกค้า นี่รองเท้าแตะ ผมจะให้มือนิ่งๆให้คุณลูกค้าได้เห็นแบบสวยๆนะครับนี่ <laughs> บางทีไปเร็วคุณลูกค้าก็ตามไม่ทันนะฮะนี่อันนี้ห้าสิบเก้าคุณลูกค้ามาเจอกองนี้ก็ห้าสิบเก้านะห้าสิบเก้านะครับกองนี้นะฮะห้าสิบเก้าของกีโต้แล้วก็ของ up to date up to date อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็น ยี่สิบเก้าบาทนะคุณลูกค้าสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือยี่สิบเก้าบาทนะครับนี่ฝั่งนี้ก็สามสิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาทแบบสวมนะครับแบบสวมแล้วก็สามสิบเก้าบาทแบบหนีบแบบคีบนะแบบคีบนะนี่มีคีบกับแบบสวมมีสองแบบกับรองเท้าแตะที่ห้าง Taweekit Supercenter จุดบริการรองเท้าแตะก็จะอยู่ข้างๆแผนกรองเท้านี่แผนกรองเท้าคุณลูกค้าแผนกรองเท้านะครับแผนกรองเท้าเดินมาจากประชาสัมพันธ์อยู่ซ้ายมือคือแผนกรองเท้าก็อยู่ในโซนเดียวกันอยู่หน้าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้กับสินค้าลดราคาพิเศษนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้ตรงนี้บริเวณนี้ก็โอเคนะครับกับรองเท้าแตะแบบคีบกับแบบสวมใส่วันนี้กับห้าง Taweekit Supercenter ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ภาพนิ่งให้คุณลูกค้าได้เห็นอีกสักรอบหนึ่งนะครับเผื่อคุณลูกค้าที่เอ่อเอ่อไม่มีเวลาที่จะมาดูไลฟ์สดจริงๆไลฟ์สดจะพยายามใช้เวลาไม่นานเอาเนื้อหาสาระล้วนๆให้คุณลูกค้าได้เห็นนะครับบางบางไลฟ์สดอย่างไรเกงยีนอะไรนี้ก็ใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับพูดคุยกับคุณลูกค้าบ้างเพราะด้วยความที่เราคิดถึงคุณลูกค้า <laughs> คิดถึงการคิดถึงการจึงมาพบปะกันทั้งเป็นภาพนิ่งทั้งเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบไลฟ์สดอย่างนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับรักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายใช้กระดิ่งให้เป็นประโยชน์ด้วย